ครับมื้อนี้ก็หยุดวางเว้นจากการเดินทางครับ ขึ้นมาเบิ่งข้าวครับรอรถเกี่ยวอยู่ครับเพื่อนๆนี่ครับผม ขึ้นมาเบิ่งที่ที่สองกับที่ที่สามครับเพราะเป็นข้าวตัวเดียวกันครับ ก็มื้อนี้พักการเดินทางครับ ก็นี่แหละครับผมบรรยากาศ เข้ามาฮาวนะครับ แต่ใบยังเขียวอยู่ครับรอรถอยู่ครับผมนะครับ ใกล้กันไว้อยู่ครับผมนะครับเดี๋ยวรอรถเพิ่นมา อ่า ก็จะทำการเกี่ยวเลยครับ แต่บ่รู้จะมามื้อใด <laughs> คุยกันไว้ตั้งแต่ยี่หกยี่สิบเจ็ดครับตั้งแต่ฝนตกอยู่นะครับผมเนาะ ว่าฝนเศร้าก็จะมาเกี่ยว แต่ว่า อ่ามะเขาเริ่มฮาวแล้วครับ แต่ต้นยังเขียวอยู่ครับผมปีนี้ฝนดีได้ครับ ฝนดีในต้นเขียวครับเพื่อนๆแต่ว่ามะเขาเริ่มฮาวนะครับผม ก็รอรถแล้วครับผมนะครับ ก็บ่รู้เพิ่นจะมามื้อใดนะครับ ก็รอฟังกันไปครับผมนะครับมามื้อใดก็ อ่ามื้อนั้นนะครับผมเนาะเพราะว่าอันนี้เราก็ต้องเรียงคิวกันไว้ครับรถนะเยอะครับ <laughs> แต่ได้หาไว้คนหนึ่งแล้วก็เราจะไปหาคนที่สองมันก็บ่ได้นะครับผมเนาะก็เบิ่งอยู่นี่แหละครับผมนะครับว่า อ่า จะว่ากันแนวใดนะครับผมก็มีแต่ญาติๆกันทั้งนั้นรถก็ได้ครับเพื่อนๆครับผมเนาะ อ่า ถ้าเบิ่งใบข้าวเนาะหากะหากะหากะเริ่มเหลืองใบว่านนะครับผมเนาะแต่ว่า ห่วงข้าวเริ่มเริ่มฮาวนะครับผมเนาะห่วงข้าวเริ่มฮาวแล้วนะครับผม ก็จะเกี่ยวพร้อมกันเลยครับเหลือเอ่อข้าวดออยู่สิบเอ็ดไหลนะครับสิบเอ็ด สิบสองไหลนี่แหละนะครับผมเนาะ แต่ว่าเบิ่งผลผลิตก่อนว่าจะได้เท่าใดครับแต่ที่ที่สองนะบ่ปานใดดอกครับ อ่าที่ที่สามตรงนี้นะโอเคอยู่ครับเพื่อนๆตรงนี้นะได้ผลผลิตแหน่นะครับผมเนาะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเป็นหินแหครับจะบ่ค่อยงามครับแต่ทุกปีจะบ่ได้ป่านนี้นะ แต่ปีนี้นะถือว่าได้เกี่ยว แต่จากไฮข้างบนขึ้นไปครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นหน้าน้ำครับผมเนาะอันนี้เป็นแค่ไฮเดียวนี่แหละครับ เป็นหินแหนะผมเนาะเป็นลูกลังนั่นแหละนะครับผม ก็เลยอ่าบ่ค่อยสมบูรณ์ครับแต่ขนาดนี้ขนาดฝนดีนะครับนี่แต่ก็ต้องเอ็ดครับเพราะว่าเป็นไฮหน้าอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆครับผม เป็นไฮหน้าอยู่แล้วก็ต้องเอ็ดครับพูดละที่เราหวังผลก็คือ อ่า ห้าไหลข้างบนนั่นแหละครับผมห้าหกไหลข้างบนยาวทั้งหมดนี่แหละครับหกไหลนะครับผมเนาะ เอาก็ล่อเบิ้งล่อรถต่อไปครับถ้ามีงานเท่ากับทำล่อนะครับผมเนาะ แต่เบิ้งมืดมาอีกแล้วนะครับผมเบิ้งเมฆนะครับเด้อนะครับผมเพราะว่าได้ยินว่าพายุก็โตขึ้นมาอีกเจ็ดวันก็น่าจะใช้แหละครับ เพราะว่าผมเบิ้งข่าวอยู่ตั้งแต่วันที่สามสิบวันที่หนึ่งนะครับผมเนาะแล้วทีนี้ก็เพิ่นว่าอีกเจ็ดวันถ้าก็ตัว ก็วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะครับผมเนาะห้าหกเจ็ดก็ใกล้เคียงครับ ถ้ามาอีกลูกนี้ก็บ่มีที่ตากเข้าแล้วนะครับผมเนาะ ก็ต้องส่งเข้าโรงสีทั้งหมดเลยครับผมเนาะเพราะที่ตากเข้าเฮาก็ อ่ามีอยู่บ้านนะครับผมเนาะอ่ามองที่เฮาจอดรถนั่นแหละแต่ถ้าฝนมาจริงๆตรงนั้นก็อ่าตากยากอยู่เหมือนกัน นะครับจะได้ตากไว้นานเลยล่ะนะผมเนาะต้องคอยเกลี่ยกันอยู่ครับตากเข้าก็บ่ง่ายนะ <laughs> ต้องเอาบางๆอ่าเอาไม้กวาดไปกวาดมาอยู่หั่นแหละครับผมนะครับ ก็เบิ่งก้อนครับผมเนาะเพราะว่าปีนี้ บ่มีไผอยู่นำหลายปานใดครับเนาะต่างคนต่างทำงานแล้วเผลอๆอาจจะส่งหมดนะเอาเข้าเอาไว้แค่ อ่าข้าวปลูกเฮาแค่นั้นนะครับผมเนาะเดี๋ยวที่เหลือเฮาก็ อ่าไปเอาส่วนอื่นเอานะครับผมเอ้ามื้อนี้ก็พาเพื่อนๆขึ้นมาเบิ่งครับวางเว้นจากการเดินทางครับพรุ่งนี้ก็ไปต่อนะครับผมเนาะก็ที่เดิมนะครับนครพนมครับผมยังเหลืออีกสองมื้อครับวันที่ห้ากับวันที่เจ็ดนะครับผม อ่ะเป็นกำลัง <coughs> อากาศเย็นครับผมอากาศเย็นขอโทษขออภัยครับอ้าวอยู่ดีไม่แห้งครับ